หลักสูตรเก่า เราไม่ขาย แผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ได้มีการปรับหลักสูตรใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งในระดับ ปวช สาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ และระดับ ปวส สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทางภาษาและการสื่อสาร โดยยกระดับหลักสูตรการเรียนการสอนทั้ง สาม ภาษา ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการสื่อสารที่หลากหลาย และเตรียมความพร้อมให้นักเรียนนักศึกษาก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานอุตสาหกรรม ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และยังสามารถสื่อสารกับผู้ร่วมงานต่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ
旨在培养学生的多元语言能力，随时具备国际化的沟通能力，为学生进入高科技产业做好充分准备，随时能够与外国同事高效沟通。
The aim is to cultivate student multilingual competency, equipping them with international communication skills and preparing them adequately for the high-tech industry, enabling them to communicate effectively with foreign colleagues.
แผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์เรามุ่งเน้นพัฒนาทักษะที่หลากหลาย พร้อมทั้งได้สัมผัสกับการทำงานจริงในสายงานคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเขียนและการออกแบบโปรแกรมซอฟต์แวร์ ทักษะการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ทักษะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ปัญญาประดิษฐ์และระบบสมองกลฝังตัว และยังรวมไปถึงทักษะที่หลากหลายอีกมากมายในสายนี้ครับ โดยทักษะเหล่านี้จบแล้วมีสมรรถนะมาตรฐานระดับคุณวุฒิวิชาชีพระดับ สี่ ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ไอ โอ ที ผู้ให้บริการด้านคอมพิวเตอร์และระบบคอมพิวเตอร์ ช่างสนับสนุนด้านเทคนิค นักออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไอ ซี ที นักพัฒนาระบบสมองกลฝังตัว ผู้ผลิตและตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ ไอ ซี ที และยังรวมไปถึงผู้จัดหาและคัดเลือกวัสดุและอุปกรณ์สำหรับผลิตผลิตภัณฑ์ ไอ ซี ที ครับ และอาจารย์ในแผนกของเรานั้นมีประสบการณ์การทำงานจริง ในสายงานสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ทำให้สามารถนำความรู้และทักษะมาถ่ายทอดสู่นักเรียนนักศึกษาได้อย่างตรงจุด และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ฝึกทักษะ ได้ฝึกการเรียนรู้ และยังรวมไปถึงการพัฒนาตนเองอยู่เสมอครับ พวกเราจะพาพี่ๆน้องๆไปสู่โลกของเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ และได้พัฒนาทักษะที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ที่จะเปิดโอกาสให้กับพี่ๆน้องๆ ได้เริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้แล้ววันนี้
成为我们的一份子。
Welcome to C T N Family.
มาเป็นครอบครัว CTN กับเราด้วยกันครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคแพร่เราเปิดรับสมัครรอบโควต้าแล้วนะ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ เอกสารหลักฐานที่ต้องเตรียมในการสมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์ และไฮไลท์สำคัญสำหรับใครที่สมัครรอบโควต้าและรายงานตัวเรียบร้อยแล้ว ทางแผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์เรามีเสื้อยืด CTN Family สาม ภาษามอบให้ฟรีไปเลย ซึ่งจุดพีคไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงแขนเสื้อ ซึ่งมีสัญลักษณ์ธงชาติ ไทย จีน อังกฤษทั้ง สาม ภาษา ที่จะบ่งบอกถึงเด็ก New Gen หกแปด ในตัวคุณ รีบมาสมัครกันเยอะๆ เพราะว่าเสื้อมีจำนวนจำกัดนะ สามารถติดตามข่าวสารและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เทคนิคคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ มาสมัครกันเยอะๆ มาเป็นครอบครัว CTN กับเราด้วยกันครับ